สงครามยูโกสลาเวีย สงครามในยุโรปที่เกิดจากความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ที่นองเลือดที่สุดในยุค 90 ในเดือนมีนาคมปี 1992 กองกำลังทหารเซิร์ฟของประเทศบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาได้ทำการปิดล้อมซาราเจโวเมืองหลวงของตัวเอง เพื่อไว้จู่โจมชาวโครแอตและมุสลิม ซึ่งในตอนนั้นได้เกิดอาชญากรรมสงครามขึ้นมากมาย ทรมาน ปล้นชิงทรัพย์ ฆ่าล้างประชาชน ซึ่งเหล่าอาชญากรสงครามพวกนั้นมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่รอดพ้นเงื้อมือของกฎหมาย และได้ไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุข โดยไม่มีความรู้สึกผิด พวกเขาทั้ง 6 คนนั้นถูกเรียกกันว่าซาราเจโว 6 เกริ่นมายังกับช่องสารคดี ไอซาราเจโว 6 เนี่ยในชีวิตจริงไม่มีนะครับ เป็นในเรื่องที่แต่งขึ้นมา แต่ว่าที่เหลือของจริงหมดนะ The Sarajevo 6 คือคอนเทนต์ของ Hitman 2016 ที่ลงให้เฉพาะกับ PC เท่านั้น ซึ่งนะตั้งแต่มันออกเมื่อ 7 ปีก่อน ก็ไม่มีท่าทีที่จะลง PC เลย จน Hitman 2 มาก็แล้ว Hitman 3 มาก็แล้ว จนชาว mod เนี่ยเขาไป port มาให้เล่นกัน ซึ่งสามารถเล่นได้ใน Hitman 1 และ Hitman 3 Hitman 2 อดไปนะครับ
มันเจ็บช้ำ
แต่ mod ของภาค 3 เนี่ยเขาไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันใหม่ทำให้ตอนนี้ไม่สามารถลงเล่นได้แล้ว แต่ของ Hitman 1 ยังลงได้อยู่ แต่อีกเดี๋ยวเราก็ไม่ต้องพึ่ง mod แล้วครับ เพราะช่วงที่ผ่านมาทาง IO Interactive ได้ประกาศ roadmap ในช่วงซัมเมอร์ออกมา และหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนรอคอยกันมากที่สุด ใช่แล้ว ชุด Trinity Pack โอ้ย The Sarajevo 6 แบบเป็นทางการใน Hitman 3 จะมาให้เล่นกันในวันที่ 17 สิงหาคมนี้ เย้ แต่ว่าเสียตังค์นะ ซึ่งไออันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ชาว community PC คอยสรรหาเรียกหาให้มันลงอยู่ตลอด และเพราะอะไรทุกคนถึงอยากเล่นกันนักหนา ผมก็ไม่รู้จบ อย่าง ถ้าให้พูดเลยมันก็แค่คล้ายๆ A10 Target อันหนึ่ง แต่สิ่งที่เหนือชั้นกว่าก็คือในเรื่องของมัน จะเป็นยังไง ผมจะเล่าให้ฟัง ในช่วงปี 90 ทหารรับจ้างหน่วยหนึ่งซึ่งมีสมาชิก 6 คน มีชื่อหน่วยว่าซิกมาที่ไม่ใช่ซิกมาคริสเตียนเบลทำปากจิ๋วขมวดคิ้วนะ พวกเขาเนี่ยเป็นทหารรับจ้างจากบริษัทซีคาดาที่ไปมีส่วนร่วมในเหตุการณ์ในปิดล้อมสงครามซาราเยโว ซึ่งในครั้งนั้นพวกเขาได้ก่ออาชญากรรมสงครามสังหารหมู่ประชาชน และพอจบสงครามพวกเขาก็หนีคดีเปิดตูดแทบหายไปเลยจบจนปัจจุบัน แต่อยู่ๆก็มีลูกค้าคนหนึ่งได้ติดต่อ ICA มา และมอบข้อมูลของหน่วยสมาชิกซิกมามาให้ แล้วว่าจ้างให้ 47 ไปจัดการพวกเขาทั้งหมด ซึ่งคนแรกที่เราได้รับข้อมูลมาก็คือสกอตซาโนซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นผู้นำของกลุ่มซิกมาและในปัจจุบันก็ยังทำงานให้กับบริษัทซีคาด้าอยู่ แล้วก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้มาเป็นผู้อำนวยการของบริษัทซีคาด้าสาขายุโรป เรียกว่าได้ดิบได้ดีกันเลยทีเดียวเชียว ก็ตายไปซะ คนต่อมาคือแกรี่ลันช์นักแม่นปืน ซึ่งก็เป็นคนทำงานใกล้ชิดกับไอ้ประมาณคนที่แล้ว แต่ถึงแม้เขาจะทำงานด้วยกัน แต่ว่าไอ้แกรี่เนี่ยไม่รู้เรื่องเลยว่าเพื่อนตายแล้ว เพราะงั้นก็ตายไปซะ คนต่อมาคือวอเตอร์เมนาร์ดอดีตทหารผ่านศึกที่เข้ามาร่วมกับหน่วยซิกมาด้วยความปรีชาสามารถของเขาเนี่ยทำให้เขายังได้ทำงานกับซิคาด้าอยู่ซึ่งทำหน้าที่คอยพาลูกค้า VIP หลบหนีแต่อันนี้มันฉลาดกว่าแกรี่แน่นอนเพราะว่ามันรู้ว่าเพื่อนคนก่อนหายไปไหนไม่รู้มันเลยติดต่อคนอื่นๆในหน่วยเพื่อสืบเรื่องราวแต่ก็ไม่ทันแล้วแหละ คนที่ 4 คือจอห์นสตัฟไอ้นี่เนี่ยเกษียณตัวเองมาแล้วแล้วก็ไปเที่ยวรอบโลกกับเมียแต่นั้นต้องมาตายที่ไทยนะน่าสงสารจริง ซึ่งอดีตของเขาเนี่ยเขาไม่เคยเล่าให้เมียเขาฟังเลยเพราะงั้นเมียก็ไม่รู้เรื่องแต่ผัวเนี่ยกลัวตัวสั่นอยู่ๆอดีตคนในทีมที่เคยอยู่ค่อยๆหายไปทีละคน แต่ผมได้ขี้แตกแล้ว และสุดท้ายจอห์นก็หายไปอีกคน คนต่อมาคือแพทริกสตาร์สปอนบ๊อบ
เออว่าไงแพทริก
แพทริกมอร์แกนหรือในฉายา The Mercenary เย่อย่างเท่อะไอตัวนี้เด็ดสุดเพราะว่าถูกฝึกการต่อสู้มาหลายรูปแบบทั้งยูโดเทควันโดมวยไทยมวยปล้ำมวยทะเลมวยจีนและกังฟู ผมมั่วหมดอะแต่คือมันฝึกมาเยอะจริงและเพราะอะไรถึงรู้เหรอเพราะมันคือเป้าหมายคนแรกในฮิตแมนไตรภาคนี้ที่สามารถต่อสู้เรากลับได้ปกติเป้าหมายคนอื่นเนี่ยมันจะเป็น NPC กับโปโลที่พอโดนปืนจ่อปุ๊บก็จะกลัวขี้หดตดหายแต่แพทริกไม่ถ้าปืนจ่อมาปุ๊บมันยิงกลับขนาดไอ้แกรี่เป็นคนแม่นปืนโดนปืนจ่อยังหนีเลย ซึ่งปัจจุบันแพทริกเนี่ยเป็นทหารรับจ้างทั่วไปที่ไม่ได้ทำงานกับซีคาด้าแล้วและตอนนี้ก็ถูกชอนโรสทาบทามให้มาอยู่ในกองรบด้วยแต่ก็นะทั้งเองทั้งชอนโรส ไม่รอดอยู่ดีอะหายไปซะ แล้วก็มาถึงสมาชิกซิกมาคนสุดท้าย ทาฮิจิโคยาม่าเป้าหมายคนนี้ป่วยเป็นโรคทางพันธุกรรมที่หายากแต่เขาไม่ยอมรับการผ่าตัดอะไรเลยและเขายืนอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหน เหมือนเฝ้ารอใครสักคนอยู่ และเมื่อเราเข้าไปหาทาฮิจิ เขาหันหลังมามองเราสายตาของเขาบ่งบอกทุกอย่าง เขาคือคนที่จ้างเราให้ไปสังหารทั้ง5คนเอง รวมถึงจ้างให้มาสังหารตัวเองด้วย ในตอนนั้นตอนที่เขาอยู่ในหน่วยซิกมาหน้าที่ของเขาคือระบุตำแหน่งและจัดส่งสิ่งต่างๆและด้วยความเก่งของเขาทำให้ปฏิบัติการออกมาได้อย่างราบรื่น แต่ตัวเขาไม่ราบรื่นด้วย หน่วยซิกมาฆ่าประชาชนที่ไม่รู้เรื่องไปมากมายแต่กลับได้มาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขทาฮิจิ ไม่ต้องการแบบนั้น ในช่วงชีวิตหลังจากที่เขาออกจากหน่วยมาเขานำเงินที่ได้ไปคอยช่วยเหลือผู้ประสบภัยสงครามอยู่ตลอด แต่ความรู้สึกผิดของเขาไม่เคยลดหายไปเลย จนกระทั่งมีเพื่อนของเขาได้มาบอกถึงการมีอยู่ของ ICA เขาไม่รอช้าที่จะจัดเตรียมข้อมูลต่างๆเพื่อจะส่งมอบให้คนมาลงทัณฑ์ผู้ที่ควรได้รับผิดไล่ไปทั้งหมดหัวหน้าหน่วยสกอตซาโนพลแม่นปืนแกรี่ลันช์ผู้เชี่ยวชาญสงครามวอเตอร์เมนาร์ดทหารผ่านศึกจอห์นสตัฟทหารรับจ้างแพทริกมอร์แกน และเขา ทาเฮจิโคยาม่า และด้วยการที่เขาป่วยด้วยโรคทางพันธุกรรมที่หายากเขายังใช้เงินที่เหลือเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลสุดนำสมัยแห่งนี้เพื่อยื้อชีวิตตัวเองที่ไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เป็นการยื้อเพื่อให้ได้รับจุดจบที่เขาควรได้รับ และเขายังต้องการให้ 47 นำข้อมูลที่เขารวบรวมไว้ทั้งหมดที่ถูกเก็บไว้ในโรงพยาบาลนำไปเปิดโปงให้โลกได้รู้ถึงความผิดทั้งหมดที่เขาเคยก่อรวมถึงบริษัทซีคาด้าด้วย หลังจากสารภาพทุกอย่างเขาหันหลังไปมองเทปทัศน์ครั้งสุดท้ายและบอกให้ 47 ลงมือได้เลย ช่างเป็นอะไรที่อ้าวอะไรวะเฮ้ย สุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะปกปิดความผิดของคุณได้มากเท่าไหร่ยังไงก็ยังมีหนึ่งคนที่รู้นั่นคือตัวคุณเอง และความผิดนั้นก็ยังจะคงตามหลอกหลอนไปจนตราบชั่วชีวิตที่คุณยังอยู่ เพราะงั้นถ้าคุณผิดจงยอมรับผิดและยอมรับผลที่จะตามมา อย่าลืมนะครับฟ้ามีตา
บาปกรรมมันมีจริง
ขอบคุณครับ
บาปกรรมจะตามทันพอสิ่งที่คุณทำจะเป็นผลกรรมตามไปบาปกรรมมันมีจริงบาปกรรมจะตามไปบาปกรรมมันอยู่ที่ใจจะเป็นให้ตายก็อยู่ที่ตัว คนที่คิดทำชั่วไม่เคยคิดกลัวใครจะรู้ ไม่เห็นว่าใครมองอยู่ไม่มีใครดูก็ทำกันไป ไม่สนทั้งบุญทั้งบาปผิดศีลคิดอยากไม่ละอาย ไม่เชื่อว่าผลสุดท้ายสิ่งที่ทำไปจะตามติดตัว ไม่ว่าจะดีจะชั่วขึ้นอยู่ที่ตัวของเราทำผิดทำถูกไม่รู้มันย่อมมีผลต่อเวรกรรมคน